ครับ พี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายกับ FC นะครับยามเช้าพี่น้องนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ เย็นได้จักหน่อยครับ วันนี้ก็วันที่ 26 ธันวาคมนะครับ สงสัยสิหนาวต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าหนาวต้อนรับปีใหม่นี่ก็โอ้บรรยากาศดีครับ ถ้าผู้ใดนะครับมาบ้านเฮาช่วงเวลานี้นะครับ ก็สิได้สัมผัสนะพี่น้องบรรยากาศที่หนาวจักหน่อยพอดีพอดีครับ พอดีนั่งจี่ข้าวนะครับ อากาศอุ่นอากาศก็สิ ช่วยให้การกินข้าวจี่นั้นมีความสุขนะครับ มี อรรถรส อาหารช่วงฤดูหนาวที่ขายดีก็ข้าวจี่พี่น้อง ถ้าไปกินจี่ข้าวตอนหน้าร้อนนี่มันก็บ่ไหวครับ มันร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกาย นะครับ เมื่อก่อนพี่น้องนะหลายๆปีผ่านมาแล้วนี่นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือก่อนปีใหม่นี่นะครับ สิขายของดีคักเดะ นะครับ ผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตารอพี่น้องการค้าขายช่วงปีใหม่ แต่ปีนี้ครับ มันรู้สึกว่ามันเงียบๆครับ เงียบเหงาเดะนะครับ บ่ค่อยครึกครื้นบ่ค่อย จวดจ๊าดปานใดครับ ก็เนื่องจากสภาพ เศรษฐกิจพี่น้อง ก็รู้กันอยู่ครับว่าบ้านเรานะครับเศรษฐกิจก็แย่นะครับ แล้วก็ การสู้รบนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชานี่นะครับ ก็มีผลครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคพี่น้อง เฮ็ดให้แย่ไปนำกันเบิดนะครับ ขนาดว่า ผมนี่นะครับ อยู่ ตรงที่ว่าบ่มีการสู้รบนะครับ มันก็ยังยากครับ มันก็ยังยากเลยนะครับ แล้วพี่น้องนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนพี่น้อง แฮ่งเพิ่มความลำบากกว่าเราเป็น3เท่า4เท่านะครับ ไหนจะค้าขายไม่ดีนะครับ ต้องอพยพออกจากบ้านไปอยู่ศูนย์พักพิงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ บ่ได้กินอาหารนะครับ งัวควายนี่ก็จ่อยคือการสู้รบก็ยิงกันพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าลูกปืนมันสิไปตกไสครับ ไผก็สิกล้าไปเสี่ยงเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายไปเอาน้ำให้กันอยู่หั้นนะครับ นี่แหละครับ ความทุกข์ยากนี่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่ตรงไหนพี่น้อง เกิดการสู้รบเกิดสงครามเกิด การขัดแย้งนะครับ มันจะไม่มีอะไรที่มันดีเลยครับ มันมีแต่แนวเสียนะครับ การสู้รบกันเสียหยังติเงินทองพี่น้อง เงินทองนี่ เสียก็คือนี่แหละลูกระเบิดลูกปืนนี่นะครับแต่มีแต่การซื้อมาเดะพี่น้อง ไอ้ที่ผลิตเองนี่ก็จะคิดว่าบ่ได้เสียเงินเด้อ ก็เสียเงินซื้อวัตถุดิบมาผลิตคือกันครับ แต่ก็จะถูกกว่าการที่เราไปซื้อสำเร็จรูปมานะครับ แล้วก็การเสียโอกาส การเสียโอกาสทางธุรกิจนะครับ แทนที่สิได้ค้าขาย แทนที่สิได้ทำมาหากิน แทนที่สิไปเฮ็ดงานในอำเภอ ไปรับจงรับจ้างก็บ่ได้ไปพี่น้อง เสียเวลาในการรบลูกปืนนะครับ นี่แหละพี่น้องผมก็รู้สึกสงสารนะครับรู้สึกสงสารพี่น้อง ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับว่าการสู้รบอย่างนี้นะครับไม่มีผลดีนะครับ ต่อประชาชนนะครับ ไม่มีผลดีต่อประเทศชาตินะครับ แต่ก็ยังว่าแหละพี่น้องไผก็บ่อยากให้การสู้รบมันยืดเยื้อหรอกครับ แต่ว่าเราก็เป็นแค่ประชาชนตาดำๆครับ ที่ ต้องปฏิบัติตามพี่น้องเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับ การสู้รบนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิจบมื้อใดนะครับ ก็ได้แค่ภาวนาครับว่าให้มันจบเร็วๆนะครับ พี่น้องที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนี่ก็จะได้กลับบ้านกลับช่อง ไปฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุข เพราะว่าถ้าเป็นจั่งซี้พี่น้องสู้รบกันจนฮอดปีหน้านี่ ก็คือสิบ่ไหวครับ มันเสียโอกาสทำมาหากินอย่าลืมนะครับว่า ในการเกิดศึกสงครามจั่งซี้นี่นะครับพี่น้องอยู่แถวนั้นสิมีหนี้บ่ผมว่ามีเดะครับแล้วการที่หาเงินไปใช้หนี้ธนาคารนี่จั่งใดนะพี่น้องบัดนี้ หนี้ธนาคารนี่มันบ่เกี่ยวกับการสู้รบเดะ แม้นเราสิรบกันเกิดอุทกภัยจั่งใดก็แล้วแต่เกิดโรคระบาดแต่ว่าดอกเบี้ยนี่นะครับก็ต้องเดินอยู่คือเก่า นี่แหละครับ เบิ่งแล้วมันก็น่าสงสารพี่น้องครับ น่าสงสารนะครับ คือหลายๆคนอาจสิว่าโอ๊ย ตอนนี้มีบ่ได้อยู่ตามแนวชายแดนก็สิว่าโอ๊ยก็บ่เป็นหยังดอกมั้งมันก็แม่นอยู่พี่น้องตามเราคิดนะครับแต่ว่านะครับความเป็นจริงเนี่ยมันแสนโคตรลำบากเลยนะครับ มันลำบากอีหลีเดะแต่พี่น้องผู้ใด FC ผู้ใดที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนตอนนี้ครับคอมเมนต์ผมมาเบิ่งครับว่า เป็นจั่งใดพี่น้องนะครับอยู่ดีสำบายบ่เป็นจั่งใดนะครับเราก็ได้แค่ฝากกำลังแรงใจครับ ไปให้เพิ่นครับ ให้สู้ต่อกันไปนะครับอนาคตข้างหน้าก็อยากให้มันจบโดยเร็วครับพี่น้องก็สิได้ออกมาทำมาหากินออกมาใช้ชีวิตกันแบบปกติสุขนะครับ บ้านเราก็อยากให้จบไวครับแต่ผู้นำบ้านเขานี่รู้สึกว่าจะ ต้องการหวงแหนอำนาจครับไว้ในมือนะครับ บ่อยากให้มันจบนะครับเพราะถ้าเขาลงพี่น้องถ้าเขาลงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาปกติในระหว่างสองประเทศจริงๆแล้วนะครับ ประชาชนระหว่างเรากับเขมรนี่ บ่ได้มีหยังผิดใจกันเดะ มันผิดที่ตรงผู้นำครับ ตะแคงยุแหย่นะครับอยากให้เกิดนะครับเมื่อเกิดแล้วเพื่อประโยชน์ของตัวเองและก็พวกพ้องที่จะได้อยู่ในอำนาจต่อไป แค่นั้นเองครับอยากสืบทอดอำนาจแค่นั้นเองแต่สร้างความ ลำบากให้กับพี่น้องทั้งสองประเทศนะครับ ถ้าคนแบบนี้นะครับอยู่ในโลกสัก10คนผมว่านะครับโลกนี่คงวุ่นวายนะครับ โลกนี่คงวุ่นวายแน่นอนนะ อันนี้ก็เว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับแล้วก็เป็นกำลังแรงใจนะครับให้พี่น้อง FC ที่อยู่ตามชายแดนนะครับว่า ตอนนี้ลำบากบ่เป็นจั่งใดนะครับก็ขอให้ สู้ต่อไปพี่น้อง เพราะว่า ชีวิตนะครับ เขาให้เรามาต่อสู้แล้วครับ ก็ขอภาวนาครับว่า ขอให้มันจบลงได้เร็วครับ ขอให้มันจบลงโดยเร็วนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดการสูญเสียอีกนะครับ เพราะว่าทหารก็สูญเสียไปแล้วตั้ง 23 คนนะครับ ขาขาดอีก9รายแล้วครับ ต้องมีแต่เสียพี่น้อง ประชาชนก็เสีย ทหารก็สูญเสีย ประเทศชาติก็สูญเสีย สูญเสียทุกอย่างครับ สงครามเกิดที่ไหนความสูญเสียเกิดที่นั่นครับ อันนี้ก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นกับไผล่ะพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องที่อยู่ตามชายแดนนะครับ ขอให้เข้มแข็งและก็สู้ต่อไปนะครับจั่งใดก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ